สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อนะครับ ในช่วงวันที่ อ่าสิบสามถึงยี่สิบห้ากรกฎาคม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ แปด ของปีแล้วนะครับ มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด สี่ ดวง แต่มีการ move หรือ transit ของดวงดาวทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ มันเยอะมากๆ ก็เลยต้องพูดไวนิดนึง ใครที่ฟังไม่ทัน รบกวนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า เอ่อเวลามันจำกัดแล้วก็ต้องรีบนิดหนึ่ง ทุกอย่างมีจำกัดครับ ทั้งเวลาของผมทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าเวลาที่จะทำและรวมถึงเวลาของคนดูด้วย มันค่อนข้างทุกอย่างมันมันได้ประมาณนี้ครับ ทำดีที่สุดแล้วได้แค่นี้นะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็คงทำไม่ให้ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าจะคาดหวังมากกว่านี้ก็เปล่าประโยชน์ เพราะมันทำไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่า ทำดีที่สุดแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเป็น อี พี แรก เดี๋ยวจะมี อี พี ที่ อี พี ที่สองตามมานะครับ ก็คือ ห้า เรื่องสำคัญการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับ เดี๋ยวติดตามกันด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ ดาวย้ายคลิปนี้เราจำเป็นต้องดูเพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือน เรื่องราวใหม่ๆครับที่จะเกิดขึ้นกับเรา ส่วน อี พี ที่สอง อี พี หน้าจะเริ่มต้นเอ่อพรุ่งนี้ผมจะเริ่มทำ อี พี ที่สองแล้วนะครับ ก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนั่นแหละนะครับ ก็รอติดตามได้นะครับ มันเป็นการครอบคลุมชะตาชีวิต ห้า เรื่องสำคัญที่บอกไปเนาะ ก็ จะได้ดูครบทุกด้านนั่นเองนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเนาะ ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามังกรทางขวามือได้ทั้งราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรตรงนี้ไม่มีดาวกุมลักเนาะในเดือนนี้ ทีนี้เรามาดูกันครับ อันดับแรกดูที่ดาว อ่าเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายราศีพอดี ดังนั้นเนี่ยขอเรียงตามลำดับเลยแล้วกันเนาะ กระโดดไปกระโดดมาเดี๋ยวมันจะลืมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนะครับ ที่จะย้ายในเดือนสิงหาคมก็คือดาวพุธครับ ดาวพุธย้ายราศีดวงแรกและรอบแรกมันจะมีรอบสองด้วย รอบแรกเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ สาม สิงหาคมหกแปดเนาะ ดาวพุธย้ายจากราศีมิถุนได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยเข้าสู่ราศีกรกฎไม่มีตำแหน่งแต่ เอ่อเขาเรียกว่ามีกำลังสูงเพราะอยู่ในเรือนธาตุน้ำ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกับตรงนี้ก่อนว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นดาวแห่งสติ การรับรู้ การเรียนรู้ แล้วก็หมายถึงการ อืมเขาเรียกว่าการเอาตัวรอดนะครับ เพราะดาวพุธมีสามสถานะคือถ้าปกติอ่ะจะเป็นน้ำน้ำก็คือของเหลวของเหลวคืออุณหภูมิปกตินะครับน้ำก็จะเป็นของเหลวเห็นตัวจับต้องไม่ได้นะครับนี่คือคุณสมบัติของน้ำแต่เมื่อ อากาศร้อนระเหยขึ้นกลายเป็นไออันเนี้ยเป็นไอน้ำเนี่ยเราไม่สามารถเห็นตัวละคือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับเล่นซ่อนหาครับคือไม่เห็นตัวสัมผัสไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้คือสถานะที่สองของน้ำสถานะสถานะสุดท้ายของน้ำคือสถานะที่สามเนี่ยก็คือเมื่ออากาศเย็นตัวลงหรืออุณหภูมิลดต่ำลงแบบติดลบ น้ำก็จะแข็งตัวเป็นน้ำแข็งอันเนี้ยมองเห็นตัวละจะเอ๋จับได้ละจับตัวได้ด้วยนะครับดังนั้นน้ำมีสามสถานะอันนึงไม่มีตัวตนเลยสัมผัสไม่ได้อันนึงมีตัวตนสัมผัสไม่ได้อันที่สามมีตัวตนและสัมผัสได้มีสามสถานะครบถ้วนเลยครับมันคือการปรับตัวอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราวาดภาพเนี่ยเราจะเอาพู่กันเนี่ยไปจุ่มสีมาวาดเสร็จเราก็ไปล้างพู่กันใช่ไหมครับเราจะล้างด้วยสีอะไรก็ตามน้ำก็จะเปลี่ยนคือเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยน ในสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนน้ำก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยอันนี้คือเหมือนกับ เหมือนเขาเป็นผู้รับจ้างที่ดีอะครับคืออยากให้ทำอะไรทำหมดน่ะไม่ว่าดีหรือว่าร้ายทำหมดเลยนะครับอะไรประมาณนี้ คือจะริษยาชิงชังยังไงก็ทำคือดาวพุธก็รับหมดเลยนะครับแต่ใช้ในทางที่ดีดีกว่านะครับสุดท้าย การปรับตัวของน้ำเนี่ยก็คือมหัศจรรย์มากตัวที่สาม อย่างเช่นมีถาดวงกลมแบบนี้ครับเอาน้ำเทใส่ลงไปมันก็เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมรูปอะไรก็ได้นะครับก็จะเป็นลายนั้นหมดเลยสมมติอ่ะสมมตินะเป็นหมีภูเป็นรูปอ่าภาชนะเป็นรูปหมีภูแล้วก็เทน้ำอ่ะคุณเคยเห็น ก็ทำโตเกียวไหมครับเออขนมโตเกียวอ่ะเขาจะทำเป็นแป้งเหลวๆถูกป่ะครับแล้วก็วาดก่อนเขาก็วาดให้มันแข็งตัวนิดนึงพอเอา เขาได้เอาเอาเบสพื้นฐานตรงแป้งเนี่ยเทลงไป ใส่ในพิมพ์ที่ที่เขาวาดไว้ตอนแรกอะที่มันแข็งตัวแล้วอะที่มันเขาเรียกว่าเหมือนกับโดนกระทะนาบแป๊บหนึ่งแล้วเนาะใช่ไหมแล้วเขาก็เทลงไปราดให้เต็มพื้นที่เนี่ยของเหลวก็จะกักถูกกักบริเวณเป็นแบบนั้นเนี่ยในทางฮวงจุ้ยบอกว่าธาตุดินเนี่ยกักธาตุน้ำไว้ เอ่อมันเป็นศัตรูธาตุเพราะว่าแต่โหราศาสตร์ไทยไม่ได้บอกว่าเป็นศัตรูธาตุนะครับอืมแต่โหราศาสตร์จีนเป็นศัตรูธาตุเพราะว่าดินกั้นน้ำน้ำเนี่ยมีความหมายของคำว่าอิสระดังนั้นเนี่ยน้ำมันจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนี่คือธรรมชาติคือเรียกว่าลูกศรพุ่งลงนะครับไฟจะพุ่งขึ้นนะครับลูกลูกศรจะพุ่งลงคือธาตุน้ำคือหมายถึงน้ำตกอะครับไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันจะมีวันไหลจากดินขึ้นฟ้าแน่นอนถูกไหมมันจะไม่ใช่ไฟเนาะนั่นแหละคือลักษณะของฮวงจุ้ยหมายถึงว่า เอ่อมันมันมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเราควรจะรู้เอาไว้ นอกจากสัญลักษณ์ชี้ลงแล้วมันยังหมายถึงเป็นสัญลักษณ์ของหยินหยินหรืออินนะครับในในโหราศาสตร์จีนเนี่ยเข้าใจว่าอินแต่ในคนไทยเรียกว่าหยินนะครับหยินหยางนะครับถ้าพุ่งขึ้นคือหยางคือธาตุไฟแต่ถ้าพุ่งลงเรียกว่าหยินคือธาตุน้ำนะครับหมายถึงมันคือหมายถึงความเย็นน้ำจะเย็นกว่าเอาอุณหภูมิปกตินิดหน่อยนะครับแล้วแต่อุณหภูมิถ้ายิ่งหนาวเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งเย็นขึ้นเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆว่าน้ำมันจะจับตัวแข็งเป็นน้ำแข็งแต่ตัวเรายังไม่เป็นน้ำแข็งนะครับประมาณนั้นแหละทีนี้ โอเคเรารู้แล้วว่าน้ำเนี่ยปรับตัวได้ทุกสถานะจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วดังนั้นเนี่ยหมายความว่าใครมีปัญญาใครรับรู้ทุกอย่างได้ไวกว่าชาวบ้านเหมือนดาวพุธก็จะปรับตัวได้เร็วเหมือนดาวพุธก็เหมือนกับว่ามันปรับได้ทุกอย่างมันแปลงไปได้ทุกอย่างเขาเรียกว่านักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยครับคือดาวพุธเลยนะครับเหมือนประหลอดเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพุธเป็นประหลอดก็คือการเล่นแร่แปรธาตุนั่นเองในสมัยโบราณที่เป็นยุคหนึ่งของเอ่อ ทางยุโรปตะวันตกนะครับอืมเขาจะเล่นมีการยุคหนึ่งเป็นรุ่นยุคเล่นแร่แปรธาตุอะไรทำนองนี้ครับก็คนจีนก็มีนะการเล่นแร่แปรธาตุอย่างจินซีฮ่องเต้อย่างเงี้ยครับก็เป็นยาอายุวัฒนะแต่สุดท้ายโดนประหลอดนี่แหละก็เลยตายไวนะครับเพราะว่า ประหลอดมันเป็นอะไรที่อันตรายนะครับประมาณนี้อ่ะทีนี้พอดาวพุธอยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำเนี่ยก็จะไหลลื่นเอาตัวรอดได้เก่งทีนี้ดาวพุธอยู่ในราศีปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดมาจากเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนอริอริปัตตนิมีปัญหาเรื่องคู่ครับสุภะปัตตนิหมายความว่า มีเกณฑ์การแต่งงานแต่อาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่ในเรื่องของคือความวุ่นวายอะไรอย่าเรียกความเดือดร้อนเลยเรียกว่าความวุ่นวายก่อนความวุ่นวายเนี่ยอาจจะต้องจัดการเพราะดาวพุธอยู่ในเรือนอริคือต้องจัดการคือเหนื่อยต้องทำแต่ทำแล้วจะได้ผลที่ดีหมายถึงโอเคมันคือคือต้องเข้าใจนะครับว่า มันเป็นเรื่องปกติการจัดงานแต่งมันต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังโอ้โหวิ่งกันจนหัวขุดหัวขวิดนะครับมันก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ต้อง มันก็เรื่องเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้วปะแต่ถ้าจะให้ง่ายขึ้นก็คือจ้างถ้ามีเงินหน่อยนะก็จ้างคนอื่นทำทุกอย่างแล้วก็นั่งรอแต่งตัวแบบถ้าเป็นถ้าเราเป็นเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับก็รอแต่งตัวอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรให้คนอื่นเขาคิดไปให้ญาติเขาวุ่นกันไปไอ้เราก็อยู่เฉยๆเนี่ยก็ได้คือพูดง่ายๆว่ามันมันมีความยุ่งยากที่ต้องทำเท่านั้นเองบางทีเราอาจจะเออเซฟเงินหน่อยอาจจะก็ทำได้ทำไปเพราะงานแต่งโอ้โหมันหมดบางทีเป็นแสนนะเนาะแต่แต่ละงานแล้วแต่คนนะนะครับบางคนก็หลักหมื่นไปปลายแต่บางคนก็แสนแต่ผมว่ามันน่าจะแสนนะเพราะว่าพี่ผมแต่งงานก็แสนนะเออ ก็ก็หลักแสนขึ้นอ่ะดังนั้นเนี่ยแล้วไหนจะพวกถ้าเป็นผู้ชายอีกอ่ะเนาะก็ต้องมีสินสอดทองมั่นด้วยโอ้เยอะอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ก็ต้องเหนื่อยในจุดนี้ค่อนข้างมากนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องปกติก็แค่ทำใจว่าต้องทำเพราะเราก็อยากแต่งไงเออก็แค่นั้นแหละก็ทำไป ไม่มีอะไรมากเนาะอย่าคิดมากทีนี้สุภาเนี่ยหมายถึงการเดินทางด้วยดังนั้นลดการเดินทางคนไม่ได้จะแต่งกันทุกคนอ่ะเนาะดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือเดินทางครับสุภาเนี่ยคือแดนไกลอริเนี่ยคือความยุ่งยากในการเดินทางนะครับปัตตานีก็คือไปด้วยกับคู่ก็คือไป เดทกันในต่างที่ต่างถิ่นไปเที่ยวด้วยกันอ่ามันก็มีความสุขเห็นไหมครับลดปัญหาแล้วไม่เห็นจะยากอะไรเลยแก้ด้วยการเดินทางไปเที่ยวไปทริปต่างๆแต่ยากหน่อยนะเดือนสิงหาคมเนี่ยหน้าฝนนะครับคือพูดง่ายๆว่า เออมันจะไปเที่ยวที่ไหนได้ล่ะมันมันที่ธรรมชาติมันไม่ค่อยได้เพราะมันฝนเขาจะปิดเนาะส่วนมากถ้าเป็นที่ธรรมชาติจะปิดนะครับเพราะว่าทำให้ คือมันจะมีทางลื่นบ้างแหละฝนตกอาจจะมีดินสไลด์บ้างแหละอาจจะมีแบบ เอ่อทะเลก็ไม่สวยเนาะถ้าเป็นไอ้ผมไม่แน่ใจว่าภาคใต้เขายังโอเคไหมแต่หมายความว่าถ้าสมมติฝนตกอะครับทั่วประเทศอะมันก็ไม่สนุกอะครับอืมก็เอาเป็นว่าก็หาที่ที่มันไม่จำเป็นต้อง เอ่ออยู่ใต้ธรรมชาติขนาดนั้นก็ได้เอออะไรประมาณนี้หรือมันอาจจะมีบางจังหวะที่ฝนหยุดตกก็ดูกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้ครับอย่างเช่นเขาบอกว่าฝนไม่ตกแน่นอนอะไรเงี้ยเออโอเคก็ไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ได้ก็ไปได้เลยไม่มีปัญหาอะไรเนาะก็ดูช่วงๆเอาแล้วกันนะครับ ทีนี้ดาวดวงที่สองคือดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีสิงห์สิบเจ็ดสิงหาคมหกแปดอาทิตย์มาเป็นเกษตรในเรือนมรณะแข็งเล็งกับดาวราหูที่รออยู่แล้ววันที่ห้าเดือนห้าก็คือห้าพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมาโคจรเข้าสู่เดือนการเงินเนี่ยหนึ่งปีครึ่งนั่นเองนะครับทีนี้ดาวราหูคนทรัพย์ถูกปะเล็งกับดาวอาทิตย์มรณะโอ้โหเนี่ยเตรียมตัว ล้วงทรัพย์จนแบบไม่เหลืออะไรเลยนะครับคือต้องระวังเพราะว่าอาทิตย์กับราหูเป็นดาวคู่สุริยคราสนอกจากล้วงทรัพย์ไม่พอนะครับมันยังหมายถึงการโกงด้วยคือหมายถึงโดนหลอกโดนโกงจนหมดไม่เหลือคือหมดตัวครับอะไรประมาณนี้คือระวัง เพราะว่าดาวราหูคนทรัพย์ อยู่แล้วอ่ะมันมีเรื่องที่ต้องคนทรัพย์อยู่แล้วแล้วดาวอาทิตย์มาอยู่ในมรณะเนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้อีกหนึ่ง ไม่พออาทิตย์เล็งกับราหูอีกหนึ่งเป็นสามจังหวะครับคุณคิดดูว่ามันจะเหลืออะไรถูกปะแต่ไม่ใช่แปลว่าราหูคนทรัพย์ทุกคนบางคนได้สองบางคนได้สามถ้าใครสามเนี่ยโอ้โหคือระวัง เงินโบกระเป๋าไม่เหลือเลยนะครับระวัง คือเอาเป็นว่าทำอะไรอย่าไปยุ่งกับเงินใครอย่าให้ใครมายุ่งกับเงินเราพูดง่ายๆว่าอย่าหยิบยืมเงินใครอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเราไม่ต้องหน้าใหญ่ให้ใครยืมไม่ต้องคิดว่าจะได้ดอกเบี้ยไม่ไม่ต้องเพราะคุณจะมีปัญหาแน่ๆเดี๋ยวจะมีดาวพุธเข้ามาเดี๋ยวเกณฑ์คดีความจะมาด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลอย่าเด็ดขาดคือไม่ได้เงินคืนหรอกบอกเลยเพราะว่ามันเป็นโดนโกงโดนหลอกอาทิตย์ราหูคือสุริยคราสสุริยคราสคืออะไรครับคือการบังกันของดวงดาวคืออยู่ๆดวงอาทิตย์สว่างมันแจ้งอ่ะอยู่ดีก็มืดมันเปรียบเสมือนกับเธอหันหลังไปก่อนนะ สิบวินาทีเหมือนเล่นซ่อนแอบนะครับเออแต่ว่าไอ้คนที่ซ่อนเนี่ยทำอะไรก็ได้ในตอนเวลานั้นอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟัง หมายถึงสิ่งที่ทำไม่ชัดเจนอ่ะเออ ไปหลบไปซ่อนอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วพอเวลาหันมาปุ๊บเอ้าไม่มีใครละก็ต้องไปไล่หาคำว่าไล่หาตรงเนี้ยมันหมายความว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นข้อเสียหายเกิดขึ้นในสิ่งที่ความไม่ชัดเจนนั้นเข้าใจปะครับเหมือนเราถูกปิดหูปิดตาเส้นผมบังภูเขาหรือที่เขาบอกว่าความรักทำให้คนตาบอดนั่นแหละครับบางทีอ่ะคู่ของคนที่บอกว่าตาบอดนั่นอ่ะอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายแต่คนคนนั้นก็ยังยึดมั่นในความรักก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อนแต่ตามจริงอ่ะคนอื่นเขารู้หมดนะครับแต่ตัวเองไม่รู้อยู่คนเดียวทำนองนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยดาวราหูกับอาทิตย์เกิดขึ้นเนี่ยไม่ต่างกับภพวินาศเลยซึ่งไม่มีใครจะรู้มันได้นั่นคือความลับนั่นเองอาทิตย์ราหูเล็งคือการมีความลับและความลับแบบไหนล่ะความลับแบบมีเพศภัยไงก็หมายถึงการโดนหลอกโดนโกงการหักหลังทรยศแค่นั้นเองพูดง่ายๆแล้วเรื่องการเงินนะครับอืมประมาณนี้ระวังคมีมรดกในช่วงนี้จะมีปัญหาตีกันวุ่นวายเลยครับอันนี้ระวังเหมือนกันนะครับมรดกนะจำไว้เลยมีสองอย่างเรื่องการเงินกับเรื่องมรดกจะตีกันครับทีนี้ ศุกร์ดวงที่สามเข้าสู่ราศีกรกฎยี่สิบสองสิงหาคมหกแปดดาวศุกร์เนี่ยโคจรจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคอันนี้ดีมากเลย จะได้คู่ที่ดีมากๆนะครับศุกร์มาจากเรือนปุตตะกับเรือนอ่ากรรมะ มันจะมีเวรมีกรรมมาผูกพันกันเวรกรรมที่นี้ไม่ได้หมายถึงเวร ไม่ใช่วิบากกรรมนะครับเวรกรรมในที่หมายความว่ากุศลกรรมก็ได้อกุศลกรรมก็ได้คู่เราที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นทั้งคู่ดีและคู่ไม่ดีเข้ามาพร้อมกันคือเราต้องเลือกให้เป็นครับวิธีการมนุษย์เราเนี่ยมันจะมีทั้งบาปและบุญอยู่ในตัวทุกอย่างเป็นบาปกับบุญเป็นดาบสองคมอยู่ที่เราอ่ะจะเลือกแบบไหนเราจะทำแบบไหนเราจะตั้งรับแบบไหนถ้าเราตั้งรับด้วยสติเราก็จะเลือกถูกแต่ถ้าเราใช้อารมณ์แค่อยากได้ก็คว้ามาเลยก็เตรียมตัวรับกรรมวิบากกรรมได้เลยครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่าคิดว่าดวงดวงมันดีแล้วมันจะดีทุกอย่างไม่ใช่ครับเราต้องใช้วิจารณญาณ การดูโหราศาสตร์ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังในการรับฟังและก็การเชื่อไม่ใช่ว่าผมพูดอะไรหรือทุกคนพูดอะไรหมอดูคุณต้องเชื่อทุกคำพูดไม่ใช่ครับคุณกำลังหลงงมงายกับวิชานี้ อย่าหลงงมงายครับดูด้วยมีการมีสติผมพูดเสมอว่าไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเชื่อตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเชื่อใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ให้เอาน้ำหนักของทุกคนเนี่ยมาบวกรวมกันมาเวทรวมกันแล้วชั่งให้เกิดการ balance แล้วคุณค่อยเชื่อในสิ่งนั้นเข้าใจไหมครับถ้าเขาบอกว่าตรงกันสองอย่างอ่ะ คนนี้ก็บอกว่าตรงคนนี้ก็บอกว่าตรงเออฉันก็คิดว่าใช่ก็แปลว่าอันนี้คือใช่แน่นอนถูกไหมครับเพราะมันมีสถิติหลายๆคนมารวมกันมันคือสถิติ ใช้สถิติของตัวเองเนี่ยเข้าไปตัดสินด้วย อย่าเชื่อจนงมงายจนเกินไปอันนี้เขาเรียกว่าไร้สตินะครับไม่ดีไม่ดีบอกเลยว่าไม่ดีอย่าทำนะครับให้ ฟังแล้วประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะกรรมเป็นของคุณเองถ้าเผื่อมีคนชี้นำให้คุณแล้วมันผิดพลาดมาคุณเดือดร้อนแล้วคุณจะโทษหมอดูไม่ได้นะครับเพราะคุณเชื่อเขาเองคุณคุณเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจของคุณเองอ่ะคุณคุณก็ต้องรับกรรมในสิ่งนั้นทั้งที่หมอดูเป็นคนเลือกให้คุณแต่เขาไม่ได้รับกรรมนะครับแต่คนที่รับกรรมคือคุณอ่าดังนั้นเนี่ยอย่าให้ใครมาบงการชีวิตเราแต่เราอ่ะต้องบงการชีวิตตัวเองผมเนี่ยไม่ชอบมากเลยคืออะดูดูได้นะแต่จะจะเชื่อในสิ่งที่ฉันคือเธอบอกว่าให้ทำแบบนี้แต่ฉันไม่อยากทำฉันก็จะไม่ทำผมก็จะเป็นคนไม่ทำแบบนี้แต่ถ้าเผื่อผมรู้สึกว่าเออใช่มันเหมาะมันมันคิดเหมือนกันผมก็จะทำอะไรแบบนี้คือผมจะเป็นคนที่ถ้าจะพังพังด้วยน้ำมือตัวเองอย่ามาพังด้วยน้ำมือคนอื่นไม่เอานะครับ ถ้าจะพังนะแต่ถ้าจะดีดีน้ำมือคนอื่นไม่เป็นไรอันนี้เอาอันนี้โอเคแต่ถ้าเผื่อจะพังต้องพังด้วยมือเราเท่านั้นอย่าไป อย่าไปพังด้วยน้ำมือคนอื่นครับเพราะว่าวิบากกรรมนั้นเราต้องเป็นผู้รับเพียงลำพังนะครับเพียงคนเดียวไปโทษเขาไม่ได้นะเพราะคุณเชื่อเขาเองนะ เพราะเขาพูดเป็นกลางไงเขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำแบบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือไม่ได้ไม่ได้บังคับนะครับเข้าใจปะเออไม่มีใครบังคับให้คุณทำคุณทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ของคุณเองเจตจำนงของคุณเองนะครับทีนี้คือว่าเขาไม่ได้จริงๆนะครับต่อไปดาวศุกร์กัมมะปุตตะปุตตะปัตตนิระวังเรื่องของลักซ้อนนะครับกัมมะเนี่ยก็คือโอเคก็มีคือมันจะเป็นวิบากกรรมก็ได้มันจะเป็นกรรมที่ดีก็ได้หมายถึงคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ ข้อดีคือการเจอคนที่ถูกใจมีกรรมผูกพันกันมาก็จะไม่ได้มาเจอกันก็แค่นั้นเองแต่ข้อเสียก็คืออาจปุตตะคือกิ๊กหมายถึงปุตตะปัตตนิอ่า ปุตตะปัตตนิก็คืออาจจะหมายถึงว่ามีแล้วมีอีกทำให้เกิดการรักซ้อนเกิดขึ้นได้อันเนี้ยก็ไม่ดีนะครับต้องระมัดระวังจับตาสอดส่องดูแลดีๆนะครับทั้งตัวเองทั้งคู่อย่า เพราะว่ามันจะมีปัญหาได้ ต่อไปดาวเสาร์โคจรถอยหลังจากราศีมีนสาชาเข้าสู่ราศีกุมภพกระดุมพระจะดีขึ้นนะครับยี่สิบสามสิงหาคมหกแปดพักก็คือถอยหลังลงมาในราศีกุมจำได้ไหมครับดาวตรีเทพย้ายดาวเสาร์ย้ายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม หกแปดที่ผ่านมา อยู่ในราศีมีนสามเดือนครับแล้วก็จะโคจรถอยหลังเข้ามาในราศีกุมกี่เดือน รอฟังแล้วก็ด้านดีคืออะไรด้านเสียคืออะไรรอฟังครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปดาวเสาร์ย้ายถอยหลังให้นะครับก็เตรียมตัวฟังหลังจากครบการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวก็ทำดาวเสาร์ย้ายให้นะให้ฟังนะครับก็เตรียมตัวฟังมันก่อนยี่สิบสามสิงหาคมแน่นอนนะครับเพราะว่าคุณต้องเตรียมตัวเนาะก็ก็ ก็จะทำให้ทีนี้ใครที่อยากได้ shortcut เร็วๆก็คืออยากรู้ตอนเนี้ยอ่ะปรึกษาด้วยส่วนตัวมีค่าครูครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยเพราะคุณเสียตังค์แล้วคุณมีสิทธิ์รับรู้ก่อนใครที่ดูฟรีก็ตามระยะเวลาของมันนะครับก็เอาเป็นว่าผมว่างเมื่อไหร่มาทำก็คือเมื่อนั้นจัดสรรลงตัวทุกอย่างแล้วไม่ได้มีการแทรกคิวแต่อย่างใดนะครับเอาเป็นว่า รอจากการงานการความรักสุขภาพโชคลาภแล้วมาต่อกันที่ดาวเสาร์ย้ายใครรอได้รอใครรอไม่ได้ก็ มาปรึกษาดูส่วนตัวก่อนนะครับเพราะว่า มันอาจจะไปคือใครกังวลใครมีปัญหากับดาวเสาร์อยู่แล้วเนี่ยก็รีบแล้วพอดาวเสาร์ในตำแหน่งการเงินมันเคยออกฤทธิ์ที่ร้ายกาจกับเรามาก็เต็มตัวแก้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่ามันไปเจอดาวราหูเนาะไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับดาวไหนก็ตามดาวราหูเนี่ยต่อให้กุมดาวเสาร์ก็ได้เกณฑ์ดาวเสาร์นะครับผมบอกไว้เลย ทีนี้ คือเราไม่ค่อยพูดหรอกเกณฑ์ดาวเสาร์เนี่ยคนนักโหราศาสตร์ไม่ค่อยพูดมีในตลาดเนี้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับที่พูดแม้กระทั่งผมก็พูดบ้างไม่พูดบ้างนะครับแต่มันมีอยู่นะหลักการตรงนี้เป็นขั้นสูงขึ้นมาครับไม่ใช่ขั้นเบสิกนะคนที่เรียนเองไม่มีทางรู้หรอกครับต่อไปดาวพุธเนี่ยโคจร รอบสองนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ยี่สิบห้าสิงหาคมหกแปดเสิร์ชอ่ะลืมบอกไปเดี๋ยวดาวเสาร์ spoil นิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าไม่เห็นพูดอะไรเลย เอา spoil เฉพาะเดือนนี้เนาะตนุไปเรือนกดุมภะเราอ่ะจะพยายามหาตังค์พยายาม วิ่งหาโอกาสทางการเงินนะครับ แต่ดาวสองดวงนี้เล็งกับดาวมรณะแต่ว่าเดี๋ยวดาวพุธเอาไว้ที่หลังดาวอาทิตย์ก่อนดาวเสาร์เล็ง กับ อาทิตย์เนี่ยจะหมายถึงร้อนอกร้อนใจเรื่องการเงินครับอาทิตย์เล็งราหูเมื่อกี้บอกแล้วโดนโกงโดนหักหลังโดนทรยศเรื่องการเงินนะครับต่อไปดวงที่สาม ที่จะพูดถึงไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเป็นว่าดวงที่สี่ที่จะเล็งกันเนี่ยคือดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์ยี่สิบห้าสิงหาคมหกแปดเสิร์ชจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยได้สามตำแหน่งคืออาทิตย์ กุมกับดาวพุธเป็นดาวคู่เซ็นสัญญาดาวพุธเนี่ยหมายถึงอุจจาวิราชมหาจักรและราชาโชคอยู่ในเรือนมรณะเป็นภพที่เสียระวังเรื่องการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาอาจจะนำภัยมาสู่ตนอาจจะนำเรื่องราวปัญหามาสู่ตัวเราด้วยกันหนึ่งแหละเซ็นสัญญาแบบไม่ดู จะมีเรื่องได้พูดจาสื่อสารอะไรใดๆก็อาจจะเกิดคดีความได้เรื่องการฟ้องร้องหมิ่นประมาทได้ด้วยนอกจากการเงินแล้ว ก็หมายถึงคำพูดที่ทำร้ายกันนี่แหละนะครับพูดจาว่าร้ายกันประมาณนั้นนะ ด่าทอกันทะเลาะกันนะครับทีนี้ คือมันมหาจักรเนาะพุธเนี่ยมันก็แหลเก่งด้วยนะดาวราหูก็เป็นเกษตรเล็งกันอีกเนี่ยก็ระวังเรื่องของความว่า อย่าใช้ลูกเล่ห์ลูกชนมากเกินไป เพราะคุณอาจจะ ตกมาตายและตายน้ำตื้นก็ได้นะระวังเพราะมันมีคู่ศัตรูอยู่และพุธเล็งราหูคือคดีความอาจจะมีการฟ้องร้องด้านการเงินเกิดขึ้นเพราะมีคนได้และมีคนเสียครับระมัดระวังให้มากเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ